สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ฟังเสียงหอบของแอดมิน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น วัดพระฌานนะคะ เหนื่อย เหนื่อย แล้วก็ช่วงที่เดินเนี่ย ก็จะมีหมอก ปกคลุมลงไปทั่ว นี่คือเพื่อนที่ ร่วมทริปนี้นะคะ สู้ๆ เหนื่อยแต่ได้บรรยากาศของการชมธรรมชาติ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ คิดดูแล้วกันความเย็น ขนาดทางเดินน่ะ ยังมีตะไคร่น้ำจับเลยอ่ะ ก็มีดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวพอเดินขึ้น ถึงข้างบนเสร็จ แอดมิน จะถ่ายให้ดูวิวของเมือง ลำปาง วัดนี้อยู่ในอำเภอแม่ทะค่ะ อาจจะได้ยินเสียงหายใจแรงหน่อย <laughs> แต่ขอแนะนำนะคะ ใครที่จะมาเที่ยววัดนี้นะ ให้มาตอนเช้า เจอหมอกแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของภาแก้วด้วยนะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ